สวัสดีค่ะ จากร้าน Make Race Shop ค่ะ วันนี้รีวิวสินค้านะคะ กับตัว Keyless Push Start พร้อมรีโมทสั่งสตาร์ทภายนอกรถนะคะ วันนี้ติดตั้งกับตัวรถยนต์ Honda Accord นะคะ นี่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ ในชุดนะคะก็จะมีรีโมทให้ สอง ตัวนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานง่ายมากๆนะคะ สามารถสั่งสตาร์ทรถยนต์ภายนอกรถได้ด้วยรีโมทนะคะ เพียงกดที่ตัวรีโมทนะคะค้างไว้ รถสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เหมาะมากๆ อากาศเมืองไทยอากาศร้อนนะคะ ลูกค้าสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์วอร์มแอร์เปิดแอร์รอได้เลยนะคะ เข้าไปในตัวรถก็สามารถขับต่อได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทซ้ำ การดับเครื่องยนต์ก็ง่ายเช่นกันนะคะ กดที่ปุ่มที่รีโมทนะคะ ค้างไว้เช่นกันค่ะ เป็นการดับเครื่องยนต์ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังมาพร้อมฟังก์ชันระบบ Keyless นะคะ เพียงถือตัว รีโมทนะคะ ก็เดินเข้าใกล้ตัวรถ รถก็จะทำการคลายล็อกให้ออโต้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มที่ตัวรีโมทใดๆเลยนะคะ ฟังก์ชันนี้ก็จะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ถือของมาเยอะๆนะคะ ไม่สะดวกหารีโมทอ่าขึ้นมากดคลายล็อกนะคะอ่าพกรีโมทไว้ในกระเป๋านะคะ เดินเข้าใกล้รถคลายล็อกให้เลยออโต้ค่ะ ภายในตัวรถนะคะ ก็ยังติดตั้งเป็นตัวปุ่ม Engine Start ให้ด้วยนะคะ แทนกุญแจเดิมไขสตาร์ทค่ะ การใช้งานของปุ่ม Start ก็เหยียบเบรกกดปุ่มหนึ่งครั้งสตาร์ทรถนะคะ ดับเครื่องยนต์ไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มหนึ่งครั้งสตาร์ทได้เลย สะดวกสบายมากๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ